เขาจะ บีทเราได้ภายในปี2ปีปรากฏเขาบีทเราไม่ได้ เขาก็เลยโฆษณาว่า เว็บข่าวของหนังสือพิมพ์ที่ขายดีที่สุด เขาไม่กล้าพูดบอกว่าเว็บข่าวที่คนดูมากที่สุด เว็บข่าวของหนังสือพิมพ์ที่ขายดีที่สุด เราไม่เคยอ้างว่าเราขายดีกว่าคนโน้นคนนี้แต่ว่าเราอันหนึ่งที่เราอ้างได้ก็คือว่า เรายืนอยู่บนความถูกต้อง มีคนเคยถามผมบอกว่าความถูกต้องคืออะไร ทำไมเราศัตรูถึงเยอะ มีใครเคยรู้สึกบ้างว่าทำไมเราศัตรูเยอะ เดี๋ยวขอนั่งอย่างนี้นะเจ็บขา ที่เราศัตรูเยอะเพราะว่า เราเอาความถูกต้องเดินหน้าไป แล้วเผอิญความไม่ถูกต้องแม่งเยอะชิบหาย เป็นความไม่ถูกต้องเมื่อมันเจอความถูกต้อง มันชอบไหมล่ะ มันก็ไม่ชอบ เมื่อมันไม่ชอบมันก็ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกับเราหาเรื่องเรา ทุกคนที่อยู่ในที่นี้เนี่ย รู้อยู่แก่ใจ ว่าที่นี่ไม่เคยรับเงินรับทองใคร ถ้ารับเงินรับทองใคร เราไม่ลำบากถึงขนาดนี้หรอก แต่ว่า เราก็กล้ำกลืนไปได้พอสมควรถูกไม่ถูก ถึงเราจะอดมื้อกินมื้อแต่ในที่สุดถึงที่สุดแล้วเราก็ได้กินกันทุกคน มีที่ไหนมั่งเคยคิดบ้างไหม มีที่ไหนบ้าง ที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ทีวี แม่งมีโรงครัวให้กินฟรีอะ โรงเจบางแห่งยังไม่มีเลยนะที่ให้กินฟรีทุกวันมีที่นี่ที่เดียว แล้วทั้งเฮียบุ้งทั้งคนโน้นคนนี้พันธมิตรเอาข้าวมาบริจาคอาหารบริจาคเนี่ย วันละ3 มื้อ วันละมื้อนี่นะบางคนกินเสร็จห่อกลับบ้านอีกก็ไม่ว่ากัน กี่ปีแล้ว คิดเป็นเงินเท่าไหร่ คิดเป็นเงินเท่าไหร่ แล้วก็เป็นประเพณีไปแล้วว่าทุกวันศุกร์ จะมีอาหารมาเลี้ยงที่นี่ สุดแล้วแต่ แต่ผมสังเกตว่าถ้าวันไหนเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดนครปฐมแถวจะยาวเหยียดเลย เพราะทุกคนจะชอบ แล้วก็มีการส่งสปายมาบอกว่าศุกร์นี้มีอะไร ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะมีจะจนในอนาคตทุกวันศุกร์เราก็เรียกทำให้ผมนึกถึงสมัยหนึ่งนานมาแล้วเมื่อผมเด็กๆคุณพ่อผมจะทำโรงพิมพ์ หนังสือพิมพ์จีน คุณรู้ว่าพอตอนเที่ยงนะ ในโรงพิมพ์เนี่ย เขาจะมีโต๊ะไม้กลมๆ โต๊ะจีน3โต๊ะ ทุกคนเลยทั้งเฒ่าแก่ทั้งช่างแท่นทั้งช่างล้าง ทั้งคนพิมพ์จะมานั่งแล้วคุยข้าวต้มกินกันคุยข้าวสวยแล้วก็แม่ผมนี่จะทำกับข้าว ตั้งบนโต๊ะเนี่ยให้กินกัน นี่คือสวัสดิการ นี่คือ Family ครอบครัว เพราะฉะนั้นคุณอยู่กับพวกเราเนี่ยและผมอยู่กับพวกคุณเนี่ย ผมไม่ได้ถือว่าคุณเป็นลูกน้องผม ผมถือว่าคุณเป็นพี่น้องลูกหลานผม พี่คงไม่มีใครแก่ผม คงเป็นน้องเป็นลูกหลานกัน ไม่ได้ถือต่างเลย ทำไมผมถึงถามเด็กคนนี้ว่าท้องหรือยัง เห็นหน้ามันเนี่ยมันเข้ามาทำเว็บวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ไซเบอร์ค่ะไซเบอร์
ไซเบอร์ ตั้งแต่เป็นสาวละอ่อน จนกระทั่งมีผัว แล้วก็บอกว่าปีหน้าจะท้อง ทั้งที่เงินเดือนออกช้าก็ยังกัดฟันอยู่ อันนี้ไม่ใช่เรื่องของเรื่องอื่นใดแล้วนอกจากความผูกพัน ในความเป็นครอบครัว ถ้าคุณเชื่อในหลักอนิจจัง ใครเชื่อในหลักอนิจจังยกมือเนี่ย ไม่เข้าใจ หลักอนิจจังพระพุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างในโลกนี้ มีการเปลี่ยนแปลงเสมอใครเชื่อในเรื่องนี้ ไม่ค่อยเห็นมือเลยไม่ค่อยเชื่อกันเลย คนที่เคยเป็นนายก วันนี้เป็นผู้ร้าย อาชญากรหนีคดี คนที่เป็นทหารผู้บัญชาการทหารบกวันนี้กลายเป็นคนที่ชาวบ้านก็ดูถูกไม่มีอำนาจ เฉลิมอยู่บำรุงวันนี้ทำกลาง ในอดีตลี้ภัยอีกหน่อยก็อาจจะต้องลี้ภัย ทุกอย่างไม่หยุดอยู่กับที่ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปยึดติด ว่าเราจะลำบากอย่างนี้ตลอดไปเข้าใจหรือยัง เราจะไม่ลำบากถ้าเรารู้จักพึ่งตัวเองพึ่งตัวเองข้อที่หนึ่งคืออัตตาหิอัตโนนาโถ เราต้องพยายามทำทุกอย่าง เราไม่ต้องไปพึ่งโฆษณาเราไม่ต้องไปกราบตีนมัน มันโฆษณาโฆษณาเหมือนกับที่ปตท.มันโฆษณาเรามันโฆษณาบนเงื่อนไขข้อเดียวซึ่งมันรู้ ว่ามันไม่มีสิทธิ์ที่จะห้ามไม่ให้เราพูดถึงมัน เราเป็นสื่อมวลชนฉบับเดียวที่ด่าโคตรพ่อโคตรแม่ปตท.แต่มันก็ยังลบโฆษณากับเราเห็นหรือยัง เห็นหรือยังเพราะมันเป็นเงื่อนไขที่เรายื่นบอกว่าถ้าคุณจะลงได้แต่เงื่อนไขตรงนี้ห้ามมาขอกันนะ แล้วถามว่าศักดิ์ศรีตรงนี้ ซื้อขายกันด้วยเงินได้ไหม ไม่ได้ สื่ออื่นสำนักอื่นบ้านอื่นทำอย่างนี้ได้ไหม ก็ไม่ได้ ทำที่ไหนได้มีที่นี่ทำได้ที่เดียว พวกเรา ไม่รู้จะพูดยังไงใช้คำว่า ขอบคุณก็คงจะไม่พอ ไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกผมยังไงให้กับ ลูกหลานทั้งหลาย น้องๆทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ เอาเป็นว่า ทำหนังสือพิมพ์มาตั้งแต่หนุ่ม 40 กว่าปี 40 กว่าปีแล้ว ยังไม่เคยมีครั้งไหนที่มีความรู้สึก ที่ผูกพันกับพนักงานที่นี่ ใครเคยอยู่สมัยที่ผมมีเงินมั่งยกมือได้ สมัยผมมีเงิน ผมเป็นคนแก่ ใจดีสปอร์ตและมีเงิน สมัยผมมีเงิน ผมใจดีหรือเปล่า ตอบสิ ตอนที่มีเงินเนี่ย วันเกิดเนี่ยหิ้วเงินหลายแสนเลยนะเดินแจกคน จำได้ป่ะ จำได้ใช่ไหม อยู่ไม่ทันเลยไม่จำได้ ทุกอย่างมันอนิจจัง วันนี้ไม่มี แต่เมื่อหลักอนิจจังมันเป็นหลักสัจธรรม อีกไม่นานก็มีแล้ว เคยพูดมาแล้วปีที่แล้วก็พูดไม่อยากจะพูดอีก เดี๋ยวไอ้ใหม่มันมาล้อ ผมบอกว่าสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมากที่สุด คือสักวันหนึ่ง จะมีเงินขึ้นมาสักก้อนหนึ่ง ที่สบายใจ ที่จะจ่ายเงินเดือนทุกคน2 เท่า เป็นระยะเวลา2 ปีเต็มๆ เท่ากับได้โบนัสไป24 เดือน ถ้าใครไม่เชื่อในปาฏิหาริย์ ก็ถามตัวเองว่าตอนสนธิโดนยิง200 นัดเนี่ยสนธิตายเปล่า แสดงว่ามี ปาฏิหาริย์ เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริง ด้วยเหตุนี้ ช่วงนี้ทนกันนิดหนึ่ง เห็นหน้าเห็นตาทุกคนแล้วดีใจ ซาบซึ้งใจ ขอบคุณ ที่ทุกคนมีความจริงใจ จริงจัง ทราบแล้วสบายใจ แต่ว่าไม่โกรธกัน ใครมีความจำเป็นทางเศรษฐกิจ ไม่ว่าเลยแม้แต่นิดเดียว แต่คนที่กัดฟันแล้วอยู่ต่อ ถึงเงินเดือนจะออกช้ารอจนให้เงินเดือนมันออก แล้วก็ใช้ชีวิตต่อไป คนพวกนี้ ผมจะจารึกชื่อทุกคนเอาไว้ในใจหมด ผมเป็นคนที่ บุญคุณต้องทดแทน ความแค้นนี่ต้องชำระ นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วผมหวังว่าสักวัน ในระยะเวลาไม่ไกลนี้ผมคงจะมีโอกาส ได้ทดแทนบุญคุณพวกเราทุกคน แล้วก็ให้จำเอาไว้อย่างหนึ่งว่า นอกเหนือจากเงินแล้ว ที่นี่ มีมากจนเกินไปคือมีน้ำใจมากจนเกินไป อยากจะลดน้ำใจลงนิดนึงขอเป็นเงินมาแทน จะได้อยู่ได้สะดวก ขอบพระคุณมากเวลาผ่านไปเหมือนโกหก วันนี้65ปีเต็มแล้ว ยังไม่รู้ว่าจะอยู่พวกคุณได้นานแค่ไหน ยังไม่รู้ แต่ว่าเชื่อแน่ว่าคงได้อยู่ ถึงวันที่พวกคุณ มีรอยยิ้ม อย่างสง่าผ่าเผยและมีความสุขใจ กับการที่ได้อยู่ที่นี่ และในที่สุด จะมีการนั่งกินข้าวกันวันหยุด แล้วผู้คุยบอกว่า เนี่ยนะ กูว่าแล้วกูตัดสินใจไม่ผิดเลยที่กูทนอดมื้อกินมื้อ อยู่ขอบพระคุณมากนะทุกคน